สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมและในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะ เป็นคลิปที่จะใช้ลูกระเบิดให้คุ้มค่าที่สุดนะครับเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับผม อันนี้ก็จะไปลงที่บังเกอร์นะครับแต่ว่าขอมาที่ท่าเรือก่อนครับแป๊บเดียวครับ อันนี้เนี่ยผมจะโฟกัสไปที่ AK ที่มันติดลูกระเบิดแล้วกันคลิปนี้ไม่น่าจะเหมาะกับมือใหม่สักเท่าไหร่นะครับผม การฟาร์มเนี่ยอย่างเร็วเลยนะครับถ้าใครมี AK ที่ติดเครื่องยิงลูกระเบิดมานะ โอ้ผมคิดว่าเร็วมากครับการจบแต่ว่าการทำแบบนี้เนี่ยส่วนมากจะต้องแลกมากับชุดที่มัน เป็นชุดทหารนะครับประมาณนี้ แต่ชุดทหารเนี่ยถ้าจะมีแบบเหลือเฟือเลยก็ต้องไปที่ สถานีตำรวจครับใช้บัตรสีฟ้าไปนะครับ และต่อไปก็คือที่นี่นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะมาเอานิ้วนั่นเองนะครับที่มันขาดไปนะครับ โหเทคนิคคือผมไม่ใช้อย่างอื่นเลยนะคือไปสถานที่แต่ละสถานที่ที่เป็นสถานที่เล็กๆอย่างนี้ minimap อย่างนี้เนี่ยผมไม่พกอาวุธไปชิดไปด้วยเลย เอาแค่ AK ติดระเบิดพอแล้วก็ฆ่าได้แป๊บเดียวง่ายๆเอง easy บอกเลยว่าแป๊บเดียวนะครับ <laughs> การฟาร์มไม่ง่ายเว้ยฟังดูเหมือนง่ายนะครับแต่ว่าพอดูดีแล้วมันก็ยากพอสมควรนะ รู้สึกว่าอีเวนต์พวกนี้เนี่ยมีแต่อาหารนะครับ และสถานที่ต่อไปแบบเร็วๆเลยนะครับโอ้โห1 นาทีแป๊บเดียวนะครับเนี่ย ลอยไปได้เวลาฟาร์มที่นี่แล้วนะครับที่นี่ก็ ใช้เวลาฟาร์มก็ไม่น่านานนะครับที่นี่ คือเน้นฟาร์มสถานที่เลยอย่างเดียวนะ นี่ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ผมไม่ได้เอาลูกระเบิดมาด้วยก็เลยจะมาฆ่าตัวนี้นะ ตรงนี้ก็ไม่มีลูกระเบิด สงสัยว่าต้องเอาจากกระเป๋าแล้วนะครับตอนนี้เอามาเรียบร้อยแล้วนะครับจากกระเป๋าวิเศษเว้ยกระเป๋าเป็นกล่องจดหมายนะครับผม ได้เวลาทำการล่อแล้ว เปิดตรงนี้หนึ่งแล้วก็ตรงนี้หนึ่งนะครับอันนี้ผมจะทำไปเร็วๆหน่อยผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีคนทำตามนะครับ เพราะว่ามันก็ดูอันตรายดีนะ โอ้ผมเนี่ยชีวิตของผมเนี่ยมันแขวนอยู่บนเส้นด้ายตลอดแหละนะครับทุกครั้งที่ผมใช้ลูกระเบิดแต่ว่าตอนนี้ผมชินแล้วนะครับ อันนี้ก็ดูๆไปได้เลยนะครับผมคิดว่า ไม่น่าจะมีคนทำนะครับแต่ว่าสำหรับวันไหนที่แบบโอ้โหยุ่งๆเนี่ยก็ใช้ลูกระเบิดแบบนี้แป๊บเดียวครับไม่ต้องเสียเวลาไปฟาร์มนานเลยนะ แต่ว่ามันเสี่ยงมากๆเลยนะ เอาล่ะเครื่องยิงลูกระเบิดตู้มโอ้โหเกือบตายเลือดเมื่อกี้เนี่ยจะประมาณเหลืออยู่2นะ ถ้าใครมองทันนะ เอาล่ะเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเคลียร์เกือบหมดแล้วนะ ไปสถานที่อื่นกันดีกว่า บังเกอร์ และในที่นี้เนี่ยผมก็จะใช้ถุนระเบิดนั่นเองนะแทนลูกระเบิดเพราะว่าถุนระเบิดเนี่ยมัน ผลิตได้นะครับ ในช่วงท้ายเกมถุนระเบิดมันผลิตได้แต่ว่าอาจจะใช้ทรัพยากรที่มันเปลืองนิดหน่อยนะ เอาล่ะครั้งนี้เอาช้าๆเลยเผื่อว่าใครอยากจะทำตามนะครับทำตามได้นะอันนี้มัน ไม่ได้ยากอะไรนะครับแล้วก็ออกมา ขอบนิดนึงนะครับตรงที่มันวิ่งออกมาตรงป้อมปืนเนี่ยแล้วก็วิ่งไปตรงกลางเลยนะครับถ้าวิ่งไปตรงกลางทันเวลาเนี่ยมันจะไม่ติดนะ อันนี้ถ้าเป็นสายล่อจริงๆก็จะรู้เลยว่าเราต้องทำเร็วๆนะ ช้าไม่ได้โอ้โหนี่ติด ชิดกำแพง เทคนิคนี้เนี่ยทำตามได้นะครับผมใครที่มีถุนระเบิดนะทำตามได้เลยนะ แต่ว่าตอนหยิบเอาของเนี่ยมันจะหยิบเอายากแค่นั้นเองนะวางลงใต้ตีนถอยออกมาตู้มเรียบร้อยหมดเลย เรียกว่าใช้ถุนระเบิดใช้แมปไหนที่ไหนคุ้มค่าก็ที่นี้แหละ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนก็1เม็ดนะครับ1เม็ดไม่ตายหรอกครับ มันจะเหลือยักษ์นะครับที่มันไม่ตายนะครับ น้องหมาได้เพื่อนแท้ก็ได้เพื่อนแท้แล้วก็จมูกดีนะครับมี skill 2อันนี้เรียกว่าหากินแบบยาวๆไปเลยนะครับกับบังเกอร์ บังเกอร์เนี่ยเป็นแหล่งฟาร์มของชั้นเยี่ยมเลย แหล่งที่2ก็คือถิ่นฐานนะครับเอาละเตรียมพร้อม ตูม อันนี้ฆ่าไม่หมดนะครับ โอ้โหแย่แล้วสิจังหวะนี้แย่แล้วโอ้โหใช้ยารัวๆเลยครับเลื่อยไป เรียบร้อยแล้วโอ้ยังไม่โอ้เรียบร้อยจริงๆครับโดนยักษ์ฆ่าเว้ยแต่โชคดีหน่อยที่ผมฆ่าซอมบี้พวกนั้นไปเกือบหมดแล้วนะ โดยใช้เครื่องยิงลูกระเบิดก็คือ100พอดี เรียบร้อยโดนลูกซองเฮ้ยลูกซองเนี่ย ถ้าเอามาใช้ในโหมดธรรมดายอดเยี่ยมมากเลยนะ อันนี้กลับมานะครับเป็นสถานที่นี้อีกแล้วนะครับแล้วก็กดรอบไปกดรอบแล้วก็ไปฟันตรงนี้1ทีนะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยไม่ต้องนะครับเอาไปเลยไปเลย แล้วเราก็จะไปรออยู่ที่ห้องซักรีดแล้วก็ วนกลับมาที่เดิมนะครับล่อให้ซอมบี้เนี่ยมันมาอยู่ตรงเดียวกันแล้วก็ระเบิดตู้มเรียบร้อย หายหมด เอ้ยไม่หายหมดดิธรรมดาเนี่ยผมยิงเนี่ยมันต้องหายหมดนะแต่ว่าครั้งนี้มันเหลือ2ตัวเว้ยก็ถือว่าทำผิดพลาดนะครับผมทำบ่อยจนแบบว่าจนใช้วิธีอื่นไม่ได้แล้วใช้วิธีนี้ประหยัดเวลาดี นะบังเกอร์เนี่ยใช้เวลาประมาณ30นาทีรวมถึงเก็บของด้วยนะแป๊บเดียว ตูมตูมไปพวกนี้ก็เรียบร้อยครับ ใช้เลื่อยไป1ทีแล้วก็เครื่องยิงลูกระเบิดตูมเอาอีกแล้วตูมอีกแล้ว หมดเลยนะครับหมดเลยแป๊บเดียว อาจจะมีคนถามผมว่าเอ้ยยิงไปก็ได้เนี่ยใช้ปืน AK ยิงไปก็ได้ก็น่าจะ ผมเคยลองแล้วนะใช้ AK เนี่ยยิงไปนะครับ ปรากฏว่ามันเปลืองกว่าระเบิดอีกนะแต่ว่าบางสถานการณ์เนี่ยมันก็ประหยัดกว่านะ อันนี้วิธีล่อของห้องนี้ก็คือให้มันตีไปหนึ่งครั้งแล้วเราเข้ามาด้านนี้ ตามภาพเลยนะครับอันนี้จะเอาเร็วๆหน่อยนะเพราะว่า คลิปนี้เนี่ยไม่ได้มาแบบว่าจะ ให้ทำตามนะครับไม่ได้แบบว่าทำตามอะไรแบบว่าแชร์เทคนิคให้แบบทำตามได้อะไรพวกนี้เนี่ย ก็ไม่น่ามีนะครับอันนี้แค่ดูเพลินๆเฉยๆว่าถุนระเบิดหรือว่าอาวุธท้ายเกมเนี่ยมันทำได้ขนาดนี้เลยนะครับแต่ก่อนเนี่ยเรานิยมใช้ลูกระเบิดนะครับ ลูกระเบิดเนี่ยมันก็มีจำกัดซะด้วยสินะแต่ว่าถ้าเป็นถุนระเบิดเนี่ยมันผลิตได้เว้ยบังเกอร์เนี่ยใช้เวลา2วันนะครับในการ reset เราดูวิดีโอไป สร้างเหล็กกล้าแล้วก็ดูวิดีโอไปเนี่ยก็ได้ประมาณ10แผ่นนะครับแผ่นเหล็กกล้าก็ใช้ผลิตทุนระเบิดได้นะครับ สำหรับใครที่อยู่ท้ายเกมจริงๆอะนะ โอ้โหใครที่มี AK ติดเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยโอ้โห ต้อง โอ้มันใช้คุ้มค่าจริงๆเลยนะ อย่างคุ้มเลยนะ เอาละเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมอย่าให้ตัวอ้วนมาก่อนนะ รอตัวอ้วนไม่ได้ครับวางไปเลยนะครับถ้าเป็นตัวอ้วนมาเนี่ยมันจะวางแบบว่าติดติดขัดขัดนะครับ เอาละเตรียมพร้อมลูกระเบิดใส่ไปตู้มเฮ้ยยังระเบิดได้อีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับเอาละ แปลว่าชั้นบนต้องเสร็จแล้วสินะต้องเสร็จฉันแล้ว เอาละชั้นบนเนี่ยก็เปิดประตูเร็วๆนะครับเปิดประตูเร็วๆแล้วก็ฟันไปหนึ่งครั้ง พวกนี้เนี่ยผมก็จะไม่ได้อธิบายมากเพราะว่า เราฟันแล้วเราก็จะสามารถข้ามไปได้เลยตรงนี้ก็ฟันหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ข้ามไปได้เลยนะ ตรงนี้ก็สามารถรอบได้นะครับถ้าไม่เกินเส้นสีเหลืองนะ เอาล่ะ ก็น่าจะจบแล้วได้เวลาล่อแล้วจังหวะนี้อันนี้ผมจะไม่ได้ล่อให้ดูนะครับเพราะว่า ชั้นนี้เนี่ยมียูทูบเบอร์หลายท่านนะครับที่จะสอน ในเรื่องพวกนี้นะครับล่อชั้นกลางเพราะว่าชั้นกลางเนี่ยมันคุ้มค่าที่สุดแล้วนะ ในการทำนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยคุ้มค่าทุกชั้นเพราะว่าผมจะประหยัดไม่ได้ประหยัดแค่อาวุธพวกนี้นะครับผมประหยัดเวลาด้วยนะครับก็เลยใช้ระเบิดไปทุกชั้นเลยนะ ในโหมด hard ผมก็ใช้ คือ ระเบิดเนี่ยผมไปหามาแต่ไหนเยอะแยะนะครับก็จากท่าเรือนะครับประมาณนี้เลยท่าเรือส่วนใหญ่เลยลูกระเบิดเนี่ยได้จากท่าเรือเตรียมพร้อมตู้ม นัดสุดท้ายตู้มเรียบร้อยโอ้โหใช้ AK คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับเป็นการใช้ AK ที่อย่างคุ้มค่าเลย ยินดีที่ได้ใช้ ต่อไปก็คือโหมด hard นั่นเองนะครับ โหมด hard เนี่ย คนที่เล่นเนี่ยเขาน่าจะมีปัญหาในเรื่องของการลอบหลังนะครับลอบหลังซอมบี้เนี่ยมันมีปัญหาอยู่แค่เรื่องเดียวเท่านั้นแหละนะครับ ก็คือ ไม่สิมันมีหลายเรื่องอยู่นะหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเอาล่ะกดรอบเลย ตรงนี้เนี่ยมันจะฟันได้1ครั้งนะครับใช้ตะบองใบเลื่อยฟันได้1ครั้งเหมือนกันนะครับ แต่ของผมใช้อัลติเมตัมนะครับไม่ใช่อัลติเมตัมเดี๋ยวมันต้องเป็น ดรากูนอฟนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เลื่อยนะครับฟันไปนะครับ ก็อาจจะมีตายบ้างไม่ตายบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเอา ดากูนอฟเนี่ยก็จะนัดเดียวเลยนะครับอันนี้ดากูนอฟผมแต่งมาดีแบบเทพๆเลยนะครับ จะเห็นได้ว่ายิงในโหมด hard เนี่ยนัดเดียวปิวนะครับการที่จะทำแบบนี้ได้นั้นก็ต้องใช้เลื่อยนะครับผม ใช้เลื่อยฟันไปก็ไม่รู้ว่าจะตายไหมนะครับถ้าไม่ตายก็คือมันเห็นนะครับก็ลองเสี่ยงโชคดูแต่ว่าอัลติเมตัมเอ้ยไม่ใช่ ดากูนอฟของผมเนี่ย <laughs> นัดเดียวตาย นัดเดียวถึงคาดเลย อาจจะเป็นความจริงไม่นัดเดียวตายหรอกครับเลือดเขาจะเหลืออยู่7นะครับผมก็เลยไปเอา ผลจากหมอพลังจิตมานะครับ ตรงนี้ก็ใช้ปืนเจาะเกราะเนี่ยผมคิดว่าเอาปืนเจาะเกราะมาที่บังเกอร์ ตัวนี้เนี่ย1กระบอกเนี่ยผมคิดว่าคุ้มค่านะ ไม่ว่าจะเป็นการเอาไปตีบอสหรือว่าเอาไปตีซอมบี้ตัวอื่นเนี่ยครับ ปืนเจาะเกราะใช้ได้ดีมากเลยนะกับบังเกอร์ A เนี่ยนะครับ ดีกว่าห้องแลบซะอีกนะครับห้องแลบเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแบบดีสักเท่าไหร่แต่ว่ามาใช้ที่นี่โอ้โหอย่างเทพเลยครับ ปืนเจาะเกราะเนี่ยถือว่าเป็นราชาเลยราชันเลยแล้วกัน ยิงป้อมปืนเนี่ยป้อมปืนหนักเนี่ยโอ้โห เรียกว่ายิงไปได้2ป้อมปืนหนักเลยนะครับ ยิง2ป้อมปืนหนักแล้วก็จะเหลืออีกเอาเป็นว่าได้3ป้อมปืนเลยนะครับผม ปืนพกเจาะเกราะ1กระบอกนะเป็นปืนพกนะครับแล้วก็เป็น Equalizer แล้วก็ sniper น่าจะยิงได้2ป้อมปืนแต่ว่า ปืนพกเนี่ยกับปืน Equalizer เนี่ยยิงได้แน่นอน3ป้อมปืนนะครับ อาจจะพังไม่พังไม่รู้แต่ว่าผมเคยลองแล้วนะครับยิงได้3ป้อมปืนจริงๆเอาละเรียบร้อยเฮ้ยมันเข้าทีละ27เลยนะครับแต่ว่าปืนพกเจาะเกราะเนี่ยก็ยังไม่พังนะ โอ้โหเรียกว่าเอาปืนพกเจาะเกราะมาเนี่ย ใช้ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเอาล่ะเรามาลองดูในโหมด hard กันดีกว่าครับว่าความแตกต่างในโหมด hard เนี่ยมันจะยากขึ้นหรือไม่นะครับใช้ถุนระเบิดไม่ได้อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็มันไม่ตายในนัดเดียวก็ไม่คุ้มนะครับเพราะว่าถุนระเบิดเนี่ยมันราคาแพงเหลือเกิน <laughs> กว่าที่ผมจะได้มานะครับ เอาละในช่วงท้ายเกมเนี่ยผมก็จะใช้โดรนด้วยนะครับโดรนเนี่ยก็จะทำ damage ไปที่100นะประมาณ100 140นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะตามด้วยลูกระเบิดนะครับ หย่อนลูกระเบิดไป1เม็ดนะครับ แล้วก็ผมก็จะไม่หนีนะ คือหย่อนลูกระเบิดแล้วก็กดออกจากเกมไปเลยนะครับ มือใหม่ถ้าจะลงในโหมด hard นะครับ ของผมก็คือระเบิดแล้วเนี่ยก็จะใช้ปืนเนี่ยสอยๆไปเลยนะครับ เอาปืนพกมาด้วยแล้วก็สอยๆไปเลย ตัวระเบิดที่มันใกล้ระเบิดเนี่ยผมก็จะใช้ปืนเนี่ยยิงค้างไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะโดนต่อยหรือไม่ก็ตาม ถ้าตัวระเบิดใกล้ตายเนี่ยผมสู้สุดเลยนะ ไม่ให้มันระเบิดได้ เอาล่ะ เหลือตัวสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ปืนพังนะ ยิงสวยเข้าไปใหญ่ คือยิง M16 เนี่ยโดนตัวนั้นนะครับ ไม่ได้ตั้งตัวเลยครับ อาหารเนี่ยยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเลย เอาล่ะ มาตรงนี้ครับ เผื่อใครเจอสถานการณ์แบบเดียวกับผมก็มาหลบหลังกำแพงก่อน แล้วก็ ล่อให้เขาออกมาจากที่นั่นก่อน แล้วก็วนกลับไป เรียบร้อย แค่นี้ก็เคลียร์ปัญหาทางใจเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาฆ่าไม่ยากครับ ปืนลูกซองก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม ปืนลูกซองเนี่ยบังเกอร์ A เนี่ยผมชอบยิงเอาปืนลูกซองเนี่ยผมชอบยิงตัวที่ไม่มีเกราะ เอาละการระเบิดครั้งสุดท้ายก็คือการพีชีพของนายแล้วสินะ ผมรู้สึกแย่จัง ที่จะได้จากท่านผู้ชมแล้วนะ ลาก่อนท่านผู้ชม หวังว่าจะเกิดชาติหน้าฉันจะฉลาดกว่านี้ ลาก่อย ตุ้มโอ้โหตุย เอาล่ะการมาครั้งที่2เนี่ยก็จะไม่ได้ยากนะครับ เพราะว่าหลังจากการพลีชีพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพลีชีพแบบนี้เนี่ย มันไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าประหยัดหรือไม่ครับ แล้วแต่จะคิดแล้วแต่ท่านจะคิดเลยสำหรับผมผมคิดว่า ผมก็ทำปกตินะก็คุ้มนะ ที่จะ ระเบิดตัวเล็กๆเนี่ยทิ้งไปเลยนะเพราะว่าในโหมด hard เนี่ยใช้เวลานานมากครับซอมบี้พวกนี้คือเลือดมัน100นะครับเลือด100โอ้โหแล้วก็ต้องเข้าไปเจอด้านในด้านนอกอีกนะครับ ไม่ไหวจริงๆครับยิ่งตัวเยอะๆเนี่ยผมยิ่งชอบเลยนะครับซอมบี้ยิ่งเยอะผมยิ่งชอบ แต่ว่าไม่เอายักษ์นะไม่เอายักษ์ไม่เอาบอสด้วยบอสมาทีละเยอะเนี่ยก็ไม่ไหวเช่นกันนะ เอาละ เรียบร้อยครับตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับในโหมด hard ก็ยากนะครับยากพอสมควร ต่อไปก็คือฟาร์มสถานที่3สถานที่นี้ด้วยระเบิดนะครับ เป็นอะไรที่ ใช้เวลาเนี่ยค่อนข้างนานนะครับแต่ของผมเนี่ยก็จะใช้ลูกระเบิดด้วยก็จะลดเวลาลดหย่อนเวลาลงไปสักประมาณ1ชั่วโมงนะ สมมุติว่าผมฟาร์มประมาณ2ชั่วโมงก็จะลดลงไป1ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ใช้เวลาประมาณนี้แต่ว่า3 map เนี่ยผมใช้เวลาฟาร์มอยู่ประมาณ ในชีวิตจริงนะไม่ได้ตัดต่อไม่อะไรเลยประมาณ1ชั่วโมงนะครับคือฟาร์มเสร็จหมดเลยทั้งโหมด hard อะไรเนี่ยเสร็จหมดเลยนะครับประมาณ1ชั่วโมง40นาทีนี่แหละประมาณนี้ครับ ไม่น่าใช่มั้งผมน่าจะเดาผิดประมาณสัก1ชั่วโมงได้อะอย่างน้อยก็1ชั่วโมงแหละครับ เอาล่ะตรงนี้ใช้เทคนิคล่อไปเลย ตรงนี้เนี่ยซอมบี้เนี่ยมันตีแรงมากเลยนะผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ผมก็เลยว่าอ่ะเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยผมจะใช้เลยเพราะว่าไม่ไหวจริงๆครับที่จะเปลืองยากับซอมบี้พวกนี้ขอเปลืองแค่ครั้งเดียวเท่านั้น คุณจะเห็นว่าผมใช้ยาเนี่ยกล่องใหญ่เนี่ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ครั้งเดียว ซึ่งมัน ถ้าพลาดเนี่ยเป็นยังไงล่ะถ้าพลาดเนี่ยตายครับทำช่วงแรกๆเป็นยังไงตายบ่อยมากๆนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมชินแล้วนะครับชีวิตมันของผมเนี่ยมันแขวนอยู่บนเส้นได้แค่ในเกมนะในเกมนะครับแขวนอยู่บนเส้นได้ตลอดนะครับในเกมก็ผมชินแล้ว ผมได้อะไรจากเทคนิคระเบิดเนี่ยไปเยอะผมก็เลยว่าไม่ทิ้งแล้วกันนะครับก็ผมก็จะเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับที่จะสอนคุณใช้ระเบิดแล้วกันนะครับ ช่องอื่นเนี่ยเขาไม่สอนเขาอาจจะสอนนะครับแต่ว่าอันนี้คุณต้องไปลองเอาเองนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงเหลือเกินนะครับ ไม่มีแบบว่าคนไหนแบบที่จะ ทำได้ขนาดนี้แล้วกันนะครับผมอาจจะมีนะครับยูทูบเบอร์หลายท่านก็อาจจะมีนะแต่ว่าของผมเนี่ยคือ ไม่รู้สิไม่รู้ว่าท่านไหนอาจจะทำบ้างไม่รู้นะผมไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ในยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆนะครับ แต่ของผมเนี่ยทำแน่นอนนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่ามันเจ็บตัวตลอดนะครับมันเจ็บตัวตลอดไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการใช้ ระเบิดนะครับที่คุ้มค่าในช่วงท้ายเกมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ